ผมมีแหล่งข่าวเกี่ยวกับเรื่องบิ๊กโจ๊กนะ มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่และนักการเมืองระดับสูงเขาโทรมาบอกเขาบอกว่างี้ <coughs> ตอนนี้มันมีตำรวจกลุ่มหนึ่งที่เขามีอำนาจเขากำลังปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องการค้นบ้านบิ๊กโจ๊กจำได้ไหม มีการค้นบ้านบิ๊กโจ๊กโดยตำรวจ PCT เขาบอกวันนั้นน่ะ นะมีการขัดขวางไม่ให้ค้นบ้านโดยบิ๊กโจ๊ก นะ ไม่ยอมให้ค้นน่ะต้องเอาคนนั้นคนนี้มาผู้บัญชาการมาถึงยอมให้ค้น เห็นได้ข่าวเขากำลังปรึกษาหารือเหมือนจะดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กหรือเปล่านี่ผมได้ข่าวมานะ เป็นข่าวจริงนะเขากำลังปรึกษาหารือกันว่าเฮ้ย ก็ในเมื่อเอาหมายของ PCT หมายศาลอาญามาแล้วบิ๊กโจ๊กไม่ยอมให้ค้นบ้านแล้วก็ถ่วงเวลา ทำนองนั้นเขาจะดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กข้อหาขัดขวางการค้นตามหมายศาลหรือเปล่าแล้วก็ มันมีผู้ต้องหาตามหมายจับคนหนึ่งอยู่ที่นั่นเขาว่านะเขาอาจจะดำเนินคดี กับบิ๊กโจ๊กหรือไม่อันนี้นะได้ข่าวมานะ ข่าววงในมานะเพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ย ไอ้เรื่องที่บิ๊กโจ๊กขัดขวางไม่ให้มีการค้นเนี่ยโดยอ้างว่า โดนกลั่นแกล้ง อะไรทำนองเนี้ยไม่แน่บิ๊กโจ๊กอาจจะถูกดำเนินคดีก็ได้อันนี้แหล่งข่าวนะ เขากำลังปรึกษาหารือกันคือตำรวจที่มีอำนาจในยุคปัจจุบันเนี่ยอย่าบอกใครนะกระซิบกระซิบ เขาอาจจะมีการดำเนินคดี อันนี้แหล่งข่าวแจ้งมานะ ผมได้รับแจ้งอยู่เรื่อยแหล่งข่าวมาผมก็มาเล่าส่วนจริงหรือเท็จคอยดู แต่ส่วนใหญ่ที่ผมพูดเนี่ยแม่งมักจะจริง นะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยววันนั้นเอาหมายค้นไปแล้วบิ๊กโจ๊กบอกเฮ้ยกลับไปก่อนเนี่ยนะเนี่ยนะนี่บ้านพี่พี่เป็นรองผบ.ตร.นะมาค้นบ้านพี่ได้ไงกลั่นแกล้งพี่หรือเปล่าเนี่ยทำนองว่าเหมือนแบบ ไม่ยอมให้ค้นเนี่ยเป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า เขาอาจจะดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าเขากำลังปรึกษากันอยู่นะ ผมได้ข่าวมานะ <coughs> ก็ดูกันต่อไปครับพี่น้องครับ เปิดเผยได้ไหมแหล่งข่าวเปิดเผยไม่ได้นะครับถ้าเปิดเผยแหล่งข่าวก็ไม่มีจรรยาบรรณเหมือนนักข่าวเนี่ยเขาก็ไม่เปิดเผยแหล่งข่าว นะครับไม่มีใครก็เปิดเผยแหล่งข่าว นะครับโดนยิงตายโดนส้นตีนโดนคดีนะครับ ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไปแดกหญ้าแค่นั้นจบไม่มีอะไรมาก นะอันนี้เล่าให้ฟังนะ แล้วก็ เมื่อวานนี้มีตำรวจตม48คน เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปร้องเรียนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ผบ.ตร.คนใหม่ฟ้าเปลี่ยนสีหลังจาก บิ๊กเด่นหมดอำนาจแล้วฟ้าเปลี่ยนสีก็ บิ๊กต่อมาเป็นผบ.ตร.ตำรวจ48นายนี่ก็มาแล้วครับเตรียมเช็คบิลกับเครือข่ายบิ๊กโจ๊ก นะเอาเอกสารมาเลยครับเอามา48คนตม.ทั้งหมด100 กว่าคนมายื่นผบ.ตร.ให้ดำเนินคดีให้ตรวจสอบดำเนินคดีทางวินัยกับพลตำรวจตรีคนหนึ่งลูกน้องบิ๊กโจ๊ก นะสสบิ๊กโจ๊กอ่ะคือตอนนี้เขาตามเช็คบิลกวาดล้างเครือข่ายโจ๊กอ่ะนี่รายงานข่าวที่ทราบไอ้คนที่มาเมื่อวานเนี่ยตำรวจยศพันตำรวจโท นะสุวรรณนักข่าวช่อง3สุวรรณหรืออ้วนเขาถาม มาร้องเรียนใครครับอยู่ในเอกสารครับ ร้องเรียนเรื่องอะไรครับอยู่ในเอกสารครับถามไปถามมา ฟังภาษาไทยไม่เข้าใจ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เมื่อวานเนี่ยผมก็ดูแล้วขำดูแล้วก็ขำนักข่าวก็โทรมาคืออย่างนี้ผมอยากจะฝากนะ ฝากไปถึงไอ้ตำรวจ48คนเมื่อวานเนี่ย พวกมึงเนี่ยนะ ไปแจ้งหมายข่าวให้นักข่าวเขามาทำข่าว มึงไปแจ้งเขามาทำข่าวพอมาถึงปุ๊บเขาก็เอาไมค์ไปจ่อให้มึงพูด แต่พวกมึงกลับไม่ให้สัมภาษณ์ กูก็ไม่เข้าใจนะไอ้ตำรวจ48นายเมื่อวานเนี่ยเป็นเพราะอะไรมึงถึงไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้วยังไป ตะคอกเขาอีกว่า ฟังภาษาไทยไม่เข้าใจหรือไง นะยังไปตะคอกไอ้สุวรรณน่ะหรือไอ้อ้นอยู่ช่อง3ถ้าผมจำไม่ผิดคนเนี้ย ลีลาการถามมันก็กวนตีนอย่างนี้นะไม่มีอะไรหรอกแต่นิสัยคล้ายๆผมนะคนตรงไปตรงมาไอ้สุวรรณเนี่ย ผมอยากจะฝากตำรวจนะถ้ามึงไม่อยากเป็นข่าว มึงจะไปแจ้งนักข่าวมาทำข่าวทำไม ถ้ามึงแจ้งนักข่าวมาทำข่าวแล้วมึงไม่สัมภาษณ์ พอมึงเห็นนักข่าวมึงก็วิ่งหนีไปสิมึงจะไปยืนให้เขาเอาไมค์ไปจ่อทำไมล่ะ นะระวังนะวันข้างหน้าพวกมึงอาจจะลำบากเพราะอะไรไหม เพราะมึงอยากจะให้เป็นข่าวมึงอยากจะให้ สังคมรู้ว่ามึงโดนเครือข่ายบิ๊กโจ๊กกลั่นแกล้งถูกจับกุมเพราะมึงเป็นตม.มึงโดนกล่าวหาว่าเรียกรับเงินรับสินบนอะไรพวกเนี้ยซึ่งมึงอ้างว่ามึงไม่ได้ทำมึงเป็นคนดีว่างั้นเนี่ย มึงก็อยากจะให้สังคมรู้อะไรรู้แต่มึงกลับปฏิบัติต่อนักข่าวอย่างไม่เป็นธรรมแทนที่มึงจะพูดกับเขาไปว่ามึงจะมาร้องเรียนอะไรอยู่ในเอกสารอยู่ในเอกสาร นะ ผมอยากจะฝากนะครับพวกตำรวจพวกนี้ นะเองไปใช้นักข่าวเป็นเครื่องมือแต่ถึงเวลามึงกลับไม่ให้ความร่วมมือแล้วมึงไปตะคอกเขาอีก มันมีเรื่องที่ไม่ดีมึงควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ส่วนนักข่าวเนี่ยอย่างสุวรรณเนี่ยเขาก็สไตล์ตรงไปตรงมากวนตีนอยู่แล้วไม่มีอะไร นะครับเขาก็ถามเขาเพื่อประโยชน์ของประชาชนสุวรรณหรืออ้วนเนี่ยเขาก็เป็นคนสไตล์นี้แหละ อันนี้ก็ขอตำหนิหน่อยนะไอ้48คนเนี่ย ถ้ามึงควบคุมอารมณ์ไม่ได้มึงไม่อยากเป็นข่าวแล้วมึงจะไปแจ้งนักข่าวมาทำไมแล้วเวลามึงเจอนักข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วมึงไปยืนให้สัมภาษณ์ทำไม อันนี้ก็ฝากไว้ นะ พวกนี้ก็เหมือนกันก็เตรียมมาเช็คบิลเครือข่ายโจ๊กเหมือนกันเท่าที่ผมทราบมาก็เตรียมเช็คบิลน่ะแล้วจะมีคนมาเช็คบิล เครือข่ายโจ๊กอีกเยอะ เต็มไปหมด เท่าที่ผมทราบแหล่งข่าวมาคนคนหนึ่งที่กำลังเตรียมเช็คบิล เครือข่ายโจ๊กและเปิดหน้าเปิดตารายวันพูดเป็นฉากๆเป็นประจำทุกวัน นะ ก็คือนายอัจฉริยะ อดีตเพื่อนรักผมเนี่ยนะ มีหลายคนถามผมร่วมมือกับอัจฉริยะเช็คบิลโจ๊กหรือเปล่าผมไม่เกี่ยวกูไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอัจฉริยะเลยถามว่าผมมีความโกรธเคืองอะไรอัจฉริยะไม่มีครับ ผมไม่ได้โกรธเคืองอะไรอัจฉริยะแต่ผมฟ้องนายอัจฉริยะ2 คดีหมิ่นประมาทผม เนี่ยวันที่31นี่นะตุลานี่ก็ตัดสินแล้วว่าอัจฉริยะจะติดคุกไม่หมิ่นประมาทผมที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปบอกว่าผมแย่งคดีแตงโมครับ31เนี่ย9 โมงเช้าติดคุกหรือไม่เดี๋ยวก็รู้ วันที่1ก็ขึ้นศาลอีกคดีหนึ่งอัจฉริยะกล่าวหาผมใช้รถเบนซ์เถื่อนทะเบียนปลอม ว่าความ <coughs> ให้แม่เลี้ยงภาคเหนือ6 คดีแพ้รวดซึ่งผมไม่เคยใช้รถเถื่อนและไม่เคยแพ้คดี6 คดี ก็จะมีการสืบพยานกันถ้าทำผิดจริงศาลก็ต้องจำคุกอัจฉริยะ แต่ถ้าเกิดอัจฉริยะพูดเรื่องจริงอัจฉริยะก็ชนะไปแต่ผมยืนยันว่าผมไม่เคยใช้รถเถื่อน และไม่เคยแพ้คดี6 คดีรวด นะมีแต่พวกส้นตีนเท่านั้นที่ไม่ได้รู้ความจริง หาว่าผมเนี่ยว่าความไม่เป็นมั่งกระจอกมั่งอะไรต่างๆนะไอ้พวกส้นตีนเนี่ยว่างๆเดี๋ยวจะให้ลูกน้องไปแคปดูไอ้พวกแสดงความคิดเห็นกวนตีนเนี่ย ฟ้องแม่งสัก20 คดีดีไหม หาเงินไปซื้อไวน์กิน ผมไม่เคยฟ้องใครนะมีฟ้องอัจฉริยะเนี่ยแหละ2 คดีแล้วผมก็ไม่ยอมความก็ดูว่าเพราะว่าอัจฉริยะมาด่าผมหาว่าผมใช้รถเบนซ์เถื่อนและแพ้คดี6 คดีรวดเลยและอัจฉริยะไปพูดแบบนี้ในรายการโหนกระแสแล้วใครเขาจะจ้างกูว่าความ คนก็คิดว่ากูนี่แม่งโง่ชิบหายเลยเดชาเนี่ย วายไม่ใช่ทนายอะไรเงี้ยกูก็เสียหายก็เดี๋ยวให้ศาลตัดสินไป ถ้าผิดจริงก็ติดคุกไปอัจฉริยะแค่นั้นแหละ แต่ถ้าไม่ผิดก็ยกฟ้องส่วนเด็กถ้าอายุไม่เกิน15เรียกว่าเด็กนะครับเราก็ไปดูนะครับว่ามาตรา 74 ของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเราจะให้ความรู้ทางกฎหมายตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าเราทนายจริงไม่ใช่สันขวาน นะครับนะ ในฐานะเป็นนักกฎหมายก็ให้ความรู้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 74 นะครับเด็กอายุกว่า 10 <coughs> ปีแต่ยังไม่เกิน 15 ปีกระทำการอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดเด็กนั้นไม่ต้องรับโทษแต่ให้ศาลมีอำนาจที่จะ ใช้วิธีการสำหรับเด็กคือ 1 ว่ากล่าวตักเตือน 2 พ่อแม่ไปดูแล 3 ส่งให้สถานพินิจเนี่ยก็คือทำได้แค่นี้ดังนั้นเด็กที่ไปยิงคนตาย2 ศพ บาดเจ็บ5ก็คือไม่ต้องติดคุก สั้นๆกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าทำผิดแต่ไม่ต้องรับโทษจบข่าวเพราะนั้นเด็ก14 ปีที่ไปยิงคนตายนั้นก็ นะเด็กไม่ต้องติดคุกนะครับจบนะ มาตรา 74 นะใครอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมเข้า Google และพิมพ์คำว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 74 มีเขียนไว้แค่ สั้นๆ 2-3 บรรทัดชัดเจนนะครับ นะเด็กไม่เกิน 15ทำผิดไม่ต้องรับโทษจบเพราะนั้นเด็กก็ไม่ต้องรับโทษนะครับนี่คือกฎหมาย เหมือนกันทั่วโลกครับ เพราะว่าเด็กนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ไร้เดียงสานะฮะอาชญากรรมเด็กนับวันก็จะมากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งเด็กกรณีนี้มีอาการประสาทหลอนเข้าใจว่าตัวเองมีสองร่าง มีอาการจิตบกพร่องเราก็ต้องไปดูประมวลกฎหมายอาญานะครับอีกมาตราหนึ่งคือมาตรา65ครับ นะทนายเดชาก็จะมาให้ความรู้กันนะครับ มาตรา65ผู้ใดกระทำความผิดในขณะไม่สามารถรู้ผิดชอบบังคับตัวเองไม่ได้ทำผิดก็ไม่ต้องรับโทษ นะได้ข่าวว่าเด็กนี่รักษาจิตเวชอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง นะซึ่งก็ทราบและโรงพยาบาลไหนก็ขออนุญาตนะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะเพราะฉะนั้นเด็กก็ไม่ต้องรับโทษนะครับ เพราะว่ามีอาการหลอนมีจิตบกพร่องนะครับนี่ก็คือเรื่อง ความรับผิดตามกฎหมายก็คือไม่ต้องรับผิดอะไรเลยนะครับ คราวนี้ต่อมาพ่อแม่ของเด็ก พ่อแม่ของเด็กจะต้องรับผิดทางแพ่งหรือไม่ทางอาญา อาจจะมีกฎหมายคุ้มครองเด็ก นะกฎหมายคุ้มครองเด็กว่า นะ คนเป็นพ่อเป็นแม่หรือผู้ปกครองก็มีหน้าที่ต้อง ดูแลเด็กไม่ใช่ปล่อยให้เด็กไปซื้อปืนนะแล้วไปฆ่าคนตายนะครับพรบคุ้มครองเด็กนะพรบคุ้มครองเด็ก นะ นะ นะพรบคุ้มครองเด็กนะก็คืออะไรนะครับ พระราชบัญญัติ คุ้มครองเด็กพ.ศ. 2546 ก็มีหน้าที่ต้องดูแลเด็กไม่ใช่ปล่อยให้เด็กไปทำไมฮะปล่อยปละละเลยให้เด็กไปกระทำความผิดอะไรต่างๆเนี่ยสมมุติว่าไม่ดูแลนะสมมุติ นะปล่อยปละละเด็กให้เด็กมาพกปืนในบ้านมี M16 มีกระสุนต่างๆนะอันนี้ก็อาจจะมีความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กนะ ครับนะ เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดนะครับมาตรา 25 นะครับ นะเขียนไว้นะครับมีหน้าที่นะ นะเนี่ยผู้ปกครองต้องไม่กระทำการเช่นทอดทิ้งเด็กนะไม่ได้ละทิ้งเด็ก นะครับนี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับ นะแล้วก็โอ้เยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูมาตรา 25 ของพรบคุ้มครองเด็กนะ ไม่ส่งเสริมยินยอมให้เด็ก ไปทำผิดหรือกระทำ ด้วยประการใดอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่งเสริมเลยนะ เนี่ยเขามีเลยนะ